ดราม่าอีกแล้ว โซเชียลคอมเมนต์สนั่นหลังเห็นเจนนี่รัชนกเลี้ยงลูกสาวน้องยูจินแบบตามใจ งานนี้มีบางส่วนปกป้องเป็นธรรมดาของเด็กเล็ก เรียกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านสำหรับเจนนี่รัชนกเกตสุวรรณหรือ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนอกจากผลงานเพลงและบทบาทของการเป็นเจ้าของค่ายเพลงแล้ว เจ้าตัวยังมีโอกาสทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวรายการดัง และล่าสุดกับการเป็นผู้ช่วยผู้กำกับภาพยนตร์ และงานแสดงส่วนบทบาทของการเป็นแม่เธอก็ทำได้อย่างไร้ที่ติหลังเข้าประตูวิวาห์กับสามียิว ฉัตรมงคลและมีทายาทคือน้องยูจินโดยสาวเจนนี่ยังได้ตัดสินใจซื้อบ้านหลังโตในราคาหลายสิบล้าน เพื่อเป็นของขวัญให้กับลูกสาวอีกด้วย ดราม่าประเด็นการเลี้ยงลูกของเจนนี่ แต่ชีวิตของสาวเจนนี่ก็มักจะจอดดราม่าเข้ามาแบบไม่มีพัก ล่าสุดมีบัญชีผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่ง เผยโมเมนต์ที่นักร้องสาวกำลังนั่งไลฟ์สดขายของพร้อมกับลูกสาวและน้องสาวลิลลี่งานนี้มีช่วงที่ เจนนี่ยื่นมือไปดึงโทรศัพท์ออกมาจากมือของน้องยูจิน ซึ่งลูกสาวได้ถือโทรศัพท์ไว้แน่น และไม่ยอมปล่อยให้อีกฝ่ายดึงไปง่ายๆ เมื่อโทรศัพท์หลุดจากมือแล้วน้องยูจินก็ร้องไห้งอแงหนัก ด้านคุณแม่จึงรีบปลอบพร้อมกับบอกว่าน้องเกือบลบคิวงาน โซเชียลคอมเมนต์สนั่น งานนี้มีชาวเน็ตและแฟนๆบางส่วนเข้ามาคอมเมนต์สนั่นโดยบอกว่าเจนนี่เลี้ยงลูกตามใจมากเกินไป พร้อมกับให้คำแนะนำอาทิต้องยอมขัดใจตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ อย่าเอาใจน้องมากนะคะ โตมาระวังเป็นเด็กเอาแต่ใจเด้อ เลี้ยงลูกตามใจก็เงี้ยแหละ เริ่มแล้วอย่าโอมากเดี่ยวเป็นเด็กเอาแต่ใจ ตามใจเกินไปค่ะ ต้องปล่อยบ้างให้เวลาร้องต้องปล่อยค่ะ ไม่งั้นจะเป็นหนักกว่านี้นะคะ ต้องสอนใหม่นะและอีกมากมาย ในขณะที่อีกส่วนก็เข้าใจและคอมเมนต์ปกป้องอาทิน้องยังเด็กอยู่เลยอย่าเพิ่งดราม่ากันค่อยๆ สอนกันไป เราคิดว่าแม่เจนต้องมีวิธีที่สอนน้องให้ดีแน่นอนค่ะ เด็กเล็กทุกบ้านเป็นแบบนี้แหละเอาจริงๆหลานฉันก็เป็นหัวจะปวดเด็กมันเป็นแบบนี้ทุกคน ค่อยๆฝึกนะ แม่พยายามให้น้องรอเดี๋ยวก็ดีขึ้นจ้า ลูกคนแรกเนาะใครบ้างที่ไม่เป็น